สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผม Aei_rally นะครับ อ่าวันนี้จะเห็นเลยว่าเสียงดังนิดนึงพอดีผม อ่าอยู่ริมถนนเส้นที่เรียกว่าเส้น กัลปพฤกษ์นะครับ อ่าวันนี้ จะลองทำภารกิจ อ่าตามหาปลาข้างทางปลาช่อนข้างทางดูนะครับ อ่าเส้นนี้เนี่ยปกติอ่ะผมผมจะตก เวลา ก่อนไปทำงานหรือว่าหลังเลิกงานครับ แต่วันนี้ก็คือลองมาตกแบบ วันว่างๆแบบเต็มๆเลยลองขับรถมอเตอร์ไซค์เลาะดูนะว่าจะมีตัวไหมจะโดนตัวหรือเปล่า ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เอ๋นะครับแรลลี่ติดฟิชชิ่งครับแล้วเจอกันครับ วันนี้เราก็แวะข้างทางปกติเส้นนี้นะผมจะแวะ ตอนไปทำงานนะแต่วันนี้ลองแบบ ตั้งใจมาตีเลยดูดิว่าจะมีตัวเปล่า กัดแล้วครับ โอ้กัดละกัดละ ดำอ่ะ มาแล้วครับตัวแรก โอ้สุดยอด มาแล้วครับวันนี้ตัวแรกครับปลาช่อน ข้างทางริมถนนกัลปพฤกษ์นะครับ อ่าใช้กบยางครับ ไซส์สวยอีกแล้วครับวันนี้ ตัวแรกไซส์สวยเลยครับ เดี๋ยวก่อนขยับเราลอง ข้างทางตรงนี้ดูเอ้ยริมคลองริมคลอง ตรงนี้ดูหน่อยแล้วกัน กราฟว่าแล้วมีตัวจริง ขยับอยู่แมปแมปครับ แต้มที่สองครับอันนี้ขยับมาด้านริมคลองนะครับ อ่าเป็นป๊อกนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราปล่อยนะตัวติดเดียวเอง ตัวมันเล็กครับ เสี่ยงวัดดูแล้ว แต่มันคาบไม่โดนเบ็ด มันเอาเลยฮะแต่ว่าตัวมันเล็กมันคาบไม่โดนเบ็ดนะครับ โอ้มันถุย อืมมันถุยแล้ว ในช่วงนี้เจอแต่ปลาแบบ <laughs> กัดปุ๊บถุยปั๊บเลยครับ อือหือ เสียดายมากครับ ครับสำหรับการเดินสตรีทปลาคลอง ถนน กัลปพฤกษ์นะครับ ในช่วงครึ่งวันเช้าเนี่ย ก็ ค่อนข้างเงียบนะครับวันนี้ ได้มาสองแต้มนะครับ หลังจากแต้มที่สองไปก็เงียบเงียบเลยนะครับ ไม่มีกัดเลย แล้วก็เลยมาแวะ คลองแถวบ้านแป๊บหนึ่งก็มีกัดไปทีฮะแล้วก็ถุยเลย <laughs> วัดไม่ทันอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ปิดคลิปเลยแล้วกันวันนี้ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เอนะครับ Rally Street Fishing ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ